สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำภารกิจ Mission Ten กับขุนเป็ดเพื่อนรัก
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ควย
ในประเทศ LosNuuly แต่การทำภารกิจ Mission Train ต้องคอยระวังผู้เล่นคนอื่นที่จะเข้ามาทำภารกิจนี้เหมือนกัน ซึ่งคลิปนี้มาดูกันว่า เปียกปูกับขุนเป็ดจะทำภารกิจ Mission Train ได้หรือไม่ ติดตามได้เลยจ้า
ผม
ฮะ
ขุนเป็ดนะครับผมวันนี้เราจะไปล่อแก๊งเขียวกันนะครับ
โอ้ ไอสัตว์เรามีสองคนเพื่อน
เออเพื่อนเรามีของดี
แล้วมึงรู้ไหมว่าเนี่ยเขากระทืบเรา
เออเรามีของดีเดี๋ยวว่าคืออะไร
เฮ้ย พลังโคเคน เฮ้ยยังไม่ดูดเลยเหี้ย ได้เดี๋ยวกูจัดบ้างพลังโคเคน บูดบูดบูดเสียบแล้วเตียนเลยดิเขาชักขนาด ไอ้มันเปิดเลยนะมันเปิดเลยนะไอ้เหี้ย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  อยู่ฝั่งไหนดีวะเพื่อนไอสัตว์โคเคนหมดฤทธิ์แล้วไอ้เหี้ยหกสิบวิโคตรไวเลย
เออ
ไอสัตว์พลังโคเคนเราไม่มีแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่มีแล้วอ่ะเราไปต่อยเขาอีกแม่งจะดราม่าไหมเนี่ย
อยู่กับใครเดียอยู่ฝั่งไหนดีไปขอเขาอยู่อ่ะขับอย่างนี้แบบว่าจะไปอยู่ฝั่งเสื้อเขียว
ไม่ไม่อยู่ฝั่งใครทั้งนั้นอะ
เฮ้ย รอไปหมดเลยใช่ปะ
ไม่เราต้องรอไปเราต้องรอเวลา
ได้เพื่อน
ไม่ตอนนั้นน่ะเรายังไม่เห็นมันมีรถไฟมาเลยแล้วเราเห็นเขาต่อยกันแล้วก็เลยนึกว่ามันต่อยได้
รอดูเลยเขาเต้นกันอยู่แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามพร้อมตีต้องรอกี่นาทีสิบนาทีปะ
ใช่
ไอ้เหี้ย
ไปเอายากันไหม
ไปทันหรอไม่เขาตีกลับมาทีแล้วเขาตีเสร็จแล้วหรอ
<laughs> ทำไมเออรอรอ
ไม่มอไซค์มอไซค์มันเร็วมอไซค์มันเร็วไปเอาแป๊บเดียวไปเอาแป๊บเดียว
เออฝากฝากเออฝากไปเอาด้วย
ได้ได้ถ้าเขาตีแล้วบอก
อ่า
เชื่อไปเอายาก่อนไปเอาของดีก่อนไปเอาพลังต้องเติมพลังก่อนนะครับคนดูสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับโคเคนถ้าเราเสพก็คือมันจะวิ่งไวมากๆเลยนะครับคนดูนะเชื่อผมไปเอาของกันไปเติมพลังก่อนสำหรับคนดูถ้าคนไหนถามนะครับว่ามอไซค์คันนี้ทำไมมันแรงจังเลยราคาเท่าไหร่ ผมก็ตอบไม่ได้ครับว่ามันเท่าไหร่ผมไปขโมยมาอีกทีนึงครับขอบคุณมากครับผมรถเขาเราเท่ครับไป ขอเข้าไปด้วยงานไว เปิดได้ป่าวะได้ด้วย โอเค เอาโคเคนมาเท่าไหร่ โคเคนเอามาสามเอ๊ะเอามาสอง อุ้ยเชี่ยเกือบแล้วไอสัตว์ แวบบอกเลย professional แล้วคือคันนี้มันโคตรแรงผมอยากรู้ราคาไม่เท่าไหร่อ่ะอยากจะเก็บตังค์ซื้อมากเลยอ่ะแรงจัดๆเลยที่คือแบบแรงเหี้ยๆเลยยกล้อทีนี่แบบน่าไปสองร้อยกว่าเดี๋ยวคอยดู คอยดูคอยดูดูดิ ไอ้เชี่ยโคตรแรง เพื่อนกูอะ
เปียก
ว่าไง
มาแล้วเหรอเอาเร็ว
ไอ้ดี
สี่สี่ห้า
ไปเพื่อน มันต้องปลื้ดมันต้องปลื้ดปลื้ดปิดปลื้ดอ้าว <laughs> ไม่ได้ตีแล้ว เอ้ยแล้วเราเอาโซเดียมมาจากไหนวะเนี่ย
ใช่ใช่
มีโซเดียมมันนึง
นี่ไงต้องไปขอพรจากไอ้นี่ไง
อ๋อเออว่ะลืมเลย
โอ้ซื่อบื้อจริงๆเลยเพื่อนเรา
โอ้โหมันเกินไปเพื่อนสรุปโคเคนกู
ตีดิ
ไอ้สัตว์เอ้ยต่อยกันเองก็ได้เหี้ย โอ้ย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  ฮ่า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  เฮ้เฮ้ เอเอ เฮ้เฮ้เหล็กหมอมาเลยเพื่อนเหล็กหมอมาเลย
หมอกำลังมาเลยเฮ้ยมันไม่มีตังค์แล้ว
เฮ้ เฮ้
จ่ายด้วยสองพัน
ไม่จ่าย
ไอ
ไม่จ่าย
ไอไอน่ารักเอ้ยไอน่ารักเอ้ย
เดี๋ยวเจอกูไอ้เต้า
<laughs> ไอเต้าเปียก
ไอ้เต้าเป็ด เพื่อน
โอ้ยชนะอีกแล้วเหรอ
ตอนเนี้ยถ้ามีอะไรมากระแทกกูกระแทกกระแทกกระแทกหน่อยคือกูล่วงเลยนะเนี่ย
ไปลองแล้วปะ
กูล่วงได้เสมอเลยตอนเนี้ย เอ้ยเอ้ยอย่าอย่า
เขาทุกล้มครับ
โอเค
ไปนอนดีกว่า
โอ้ยโอ้ขอบคุณครับหมอ
ครับ
บินจะเป็นหมื่นอยู่แล้วแม่งไม่เลิกหยุดสักที เฮ้ยไปนอนทำเหี้ยอะไรใต้เตียงอ่ะเพื่อน
อยากนอนใต้เตียงทำไมอ่ะเย็น
มันเย็นตรงไหนวะเนี่ยเตียงยางพาราจะนุ่มนอนทำอะไรตรงพื้นแข็งๆพื้นปูนชอบอ่ะปูนอ่ะฮะ
ดูเอา ชอบชอบเปียกปูน
โอ้ย
คิมิโมโตนิโมจินันตาลิตาดิกากิโตอากินะโมตินังตาลิตาเนเงตา อานิโมกิมึงตอนมีนกุลีเกตาติกา
เหี้ยอะไรมึงวะเนี่ย
เปียกปูนไม่ชอบเราเหรอ
เฮ้ย
ชิมิโมโตนิโมจินังจ่ายบิลให้ด้วยเวนแม่งเสียไปโอ้โหไอ้เปียก
ไอเป็ดกูว่าเราต้องอาหารใช้นี่แล้วแหละดูบินดิ นี่มึงมาตั้งใจเล่นหรือมึงมาตั้งใจสร้างบินไม่ได้ไอสัตว์
อุ้ยขอโทษหมอ
โอ้ยโอ้ย
เร็ว
ไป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 ไม่เป็นไรครับหมอหาเรื่องอย่างนี้เลยนะมึงนี่ไอเป็ดไอเป็ดไอเป็ดเลย
ไว้ใจไว้ใจ
ตัวนี้แหละเหินลงไปเลยเป็ดเอาเลย สวยเพื่อน สวยเพื่อน สวย
ใช่เหรอไม่มาทำไม่ได้เหรอ มันมามันมา
ฮะ
มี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 
ไม่ไหวบอกพี่ชายผมรอตัดอยู่
มันเก่งโพด
อย่าเข้าไปเพื่อนอย่าเข้าไป เพื่อนให้อาวุธเข้าเพื่อนให้อาวุธเข้าใจเย็นเพื่อนนั่นให้ตายเลยนั่นน่ะ
โอ้ยตายเฉยเลย
อย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไป ชิบหายแล้ว
โอ้ยพอแล้วเขากดไปกันแล้ว
กำลังอินเลยเล่นได้ไหม
โอ้ย
ต่อได้ไหมนี่
โอ้ยโอ้น้องไปจากโรงพยาบาลเลย
ตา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  เสียงเหมือน
ไม่เหมือน
เหมือน
ไม่เหมือน
เหมือน
ไม่
เหมือน
ไม่
เหมือน
ไม่
เหมือน
จะเอาไหมล่ะ
เอาวะล่ะ
เอาใจเย็นใจเย็น
ยอมเพื่อน
โอเคได้
รักกันเหมือนเดิม
โอเคมั่ว
มั่ว
คิมิโนโตะ
ก็ตัวเองอะ
เจอนี่มือที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด
สไลด์ไปเอง